ชื่อกิจกรรม การลำเลียงน้ำของพืช วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อใช้ศึกษากลไกและกระบวนการการลำเลียงน้ำในพืช สอง เพื่อเข้าใจบทบาทของท่อน้ำไซเลมในการนำพาน้ำและแร่ธาตุจากรากไปยังส่วนต่างๆของพืช สมมติฐาน หนึ่ง พืชมีระบบท่อน้ำที่ช่วยให้น้ำและแร่ธาตุเดินทางจากรากสู่ส่วนยอดได้ สอง แรงดึงจากการคายน้ำที่ใบจะช่วยดึงน้ำขึ้นผ่านท่อไซเลมได้ วัสดุหรืออุปกรณ์ หนึ่ง ต้นกระสัง ใช้ในการทดลองเพื่อสังเกตการลำเลียงน้ำ สอง น้ำสี เช่น น้ำหมึกหรือน้ำยาสี เพื่อช่วยให้เห็นการเคลื่อนที่ของน้ำในต้นไม้ สาม ภาชนะสำหรับรองน้ำสี ตัวแปรในการทดลอง หนึ่ง ตัวแปรต้น จำนวนระดับน้ำสีที่ลำเลียงขึ้นในต้นกระสัง สอง ตัวแปรตาม เวลาในการเคลื่อนที่ของน้ำสีขึ้นไปในต้นไม้ สาม ตัวแปรควบคุม ชนิดของต้นไม้ หรือปริมาณสีน้ำ หรืออุปกรณ์อุณหภูมิ และแสงสว่าง ในการทดลอง ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง ตัดต้นกระสัง ตัดต้นกระสังให้พอเหมาะ และเตรียมน้ำสี และเตรียมภาชนะ สอง จุ่มปลายราก จุ่มปลายราก ต้นกระสังลงในน้ำสี สาม และสังเกตและบันทึก สังเกตและบันทึกเคลื่อนที่ของน้ำสีในท่อไซเลมในช่วงเวลาที่กำหนด สาม สังเกตสี สังเกตสีที่ปรากฏตามส่วนต่างๆของลำต้น การบันทึกผลการทดลอง หนึ่ง บันทึกระยะเวลาระดับน้ำสีที่ขึ้นไปในแต่ละส่วนของลำต้น สอง สังเกตและจดบันทึกสีที่แตกต่างในส่วนต่างๆของลำต้น สรุปการทดลอง น้ำสีเคลื่อนที่จากท่อไซเลมในต้นกระสังโดยอาศัยแรงดึงจากการคายน้ำที่ใบ สอง ลำเลียงน้ำจากสารละลายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง รากสู่ยอดของพืช อธิบายผล หนึ่ง การลำเลียงน้ำในพืช ใช้ท่อไซเลมที่มีลักษณะเหมาะสม ในการดูดซึมและลำเลียงน้ำ สอง แรงดึงน้ำ จากการคายน้ำที่ใบสร้างแรงดึงน้ำในท่อไซเลมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง สาม หากไม่มีแรงดึงนี้ การลำเลียงน้ำบนต้นสูงอาจไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะหรือข้อผิดพลาด หนึ่ง ควบคุมสภาพแวดล้อม ควบคุมสภาพแวดล้อม เช่น แสง และความชื้น สอง ตรวจความสดของต้นกระสัง ตรวจสอบความสดของต้นกระสังก่อนทดลอง เพราะต้นที่ไม่อาบสดอาจมีการลำเลียงน้ำที่ผิดปกติ สาม ใช้สีที่แตกต่างกัน การใช้สีที่แตกต่างกันอาจช่วยให้สังเกตการลำเลียงได้อย่างชัดเจนขึ้น สรุปการทดลอง น้ำสีเคลื่อนที่จากท่อไซเลมในต้นกระสังโดยอาศัยแรงดึงจากการคายน้ำที่ใบ สอง ลำเลียงน้ำจากสารละลายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง รากสู่ยอดของพืช